สวัสดีจ้า มาพบพ้อกับช่อง Madam Took จ้าพี่น้อง มื้อนี้จะพาเข้าครัวจ้า มื้อนี้จะเฮ็ดอาหารอีสานบ้านๆจ้าพี่น้อง มื้อนี้จะพาพี่น้องเฮ็ดแกงหน่อไม้สดจ้า ใส่ดักแด้ค่ะพี่น้องค่ะ ใส่ดักแด้ ใส่เห็ดฟางอ่อนๆค่ะ ไปรับชมนำกันได้เลยจ้า ใส่พริกสดลงไปจ้า ใส่กันเลย ข้าวเบือนี่สิเฮ็ดให้ใส่แกงหน่อไม้ เฮ็ดให้หน่อไม้นี่อ่อนอัวรัวไหมคะพี่น้อง มันจะเป็นน้ำเข้มข้นขึ้น เอาใส่แทนแป้งมันจ้ะ สำหรับแกงหน่อไม้ มันจะละเอียดได้ที่แล้วนะคะ ก็เติมน้ำเปล่าลงเลยจ้ะ ย่านางเด้อจ้ะนี่ น้ำย่านางที่เฮาเตรียมไว้จ้ะ น้ำย่านางข้นๆค่ะ น้ำย่านางจ้ะ แล้วก็จะมีหน่อไม้จ้ะ หน่อไม้ที่ต้มสุกแล้วนะจ้ะ แล้วก็จะมีดักแด้จ้ะพี่น้อง ดักแด้นี่ขาดบ่ได้จ้ะ ของมักค่ะ ดักแด้แซ่บจ้ะ ใส่แกงหน่อไม้เข้ากันดีจ้ะ ก็จะมีเห็ดฟางค่ะพี่น้อง เห็ดฟางจ้ะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วจ้ะ แล้วก็จะมีผักต่างๆค่ะ จะมีผักอีตู่จ้ะ ผักแมงลักนะคะ อันนี้ก็เป็นผักกะแยงจ้ะพี่น้อง ได้สี่ห้ายอดหนึ่ง มันบ่ทันได้ป่ง อันนี้ก็เป็นผักขาจ้ะ ผักชะอมจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นพริกค่ะ พริกสดค่ะพี่น้องค่ะ ใส่ลงไปนำกัน มาเริ่มลงมือทำกันเลยจ้า นี่น้ำย่านางขุ่นๆเด้อค่ะ จะพาแกงหน่อไม้แซ่บๆ ใส่หน่อไม้ลงไปเลยจ้ะ หน่อไม้สดค่ะ ต้มสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ มาเบิ่งกันจ้าว่าเห็ดสุกหรือยังค่ะ กลิ่นหอมโชยเลยจ้ะ เห็ดก็สุกเรียบร้อย หน่อไม้ก็สุกเรียบร้อยแล้วจ้า เฮาก็เติมน้ำข้าวเบือลงเลยจ้า ข้าวเบือที่เฮาเตรียมไว้จ้า ใส่ลงไปเลยจ้า ข้าวเบือตำโขลกใส่กับพริกจ้า ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่แล้วเฮาก็คนเด้อจ้า เพราะว่าข้าวเบือมันจะติดหม้อค่ะ มันเป็นข้าวเหนียวเนาะจ้าเนาะ มันจะเหนียว มันจะติดหม้อ ใส่ข้าวเบือแล้วแล้วเฮาก็ทำการปรุงเลยเนาะจ้า น้ำปลาร้าจ้า จ้า มาเบิ่งกันอีกรอบหนึ่งจ้า น้ำเดือดแล้วจ้า น้ำเดือดแล้ว อ่อนอัวรั่วดีบ่พี่น้อง แกงหน่อไม้สดจ้ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ดักแด้ลงไปเลยจ้ะ ขั้นตอนนี้เราก็ใส่ดักแด้ลงเลยค่ะ ผู้ใดมักก็ใส่เด้อจ้ะ บ่มักก็บ่ใส่ก็ได้เด้อ หลังจากทุกอย่างสุกแล้วจ้า ดักแด้สุกแล้ว เห็ดสุกแล้ว น้ำเดือดแล้วค่ะ เราก็มาชิมรสชาติกันเลยนะจ้าบัดนี้ ใส่ผักเลยจ้ะ ขั้นตอนสุดท้าย จะมีผักอีตู่จ้ะ ผักกะแยงจ้ะ ผักขา ผักอีตู่นี่ก็คือผักแมงลักจ้ะ ผักขานี่ก็คือผักชะอมจ้ะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ ผักกะแยงจ้ะ ใส่เลย ผักแมงลักค่ะ ผักอีตู่ใส่เลยค่ะ กดผักลงให้สลดนิดนึงค่ะ อุ้ย หอมพี่น้อง หอมผักกะแยง หอมผักขา หอมผักอีตู่ หอมหอมหอม ขอชิมอีกรอบนะจ้ะ หอมแฮง แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บครับ อันนี้ก็คือแกงหน่อไม้สดนะจ๊ะ แกงหน่อไม้สด ใส่เห็ดฟางค่ะพี่น้องค่ะ ใส่ดักแด้ค่ะ ดักแด้บ้านหอมๆ แซ่บๆ ใส่ผักกะแยง ใส่ผักชะอม ใส่ผักอีตู่จ้ะ เบิ่งแหน่พี่น้อง อ่อนอัวรั่วอยู่ แต่แซ่บ แต่แซ่บ มีผู้อยากนำบ่น้อ มาเด้อจ้ะ ตักเสิร์ฟกันเด้อจ้ะ เห็ดก็อ่อนดีพี่น้องเอ้ย เห็ดก็อ่อน ดักแด้ก็แซ่บ ดักแด้ก็มันก็หอม หน่อไม้ก็อ่อน แต่แซ่บเนาะค่ะ พุ้นน่ะ ลูกโดดก็มี นี่จ้ะ เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า อันนี้ก็คือ แกงหน่อไม้สดจ้ะ ใส่เห็ดฟางค่ะพี่น้องค่ะ ใส่ดักแด้จ้ะ สมุนไพรล้วนๆ เลยค่ะพี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้า เดี๋ยวจะนำคลิปดีๆ มาให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ จ้า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า